สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้เราอยู่กันในเกม Animal Revolt Battle Simulator นะครับผม ก็เป็นเกมจัดทัพต่อสู้นะครับคล้ายๆกับแท็บนั่นแหละเพียงแต่ว่า unit เขาจะไม่ใช่พวกตัวหัวไม้ขีดนะครับ unit ของเกมนี้ก็ตามชื่อเลยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัตว์นะครับวัวป่าอย่างนี้เสืออย่างนี้นะครับผม เป็นเสืออย่างนี้ก็มี ช้างเนี่ยครับผม ฮิปโปอะไรอย่างเงี้ยครับนอกจากนั้นแล้ว unit สมัยใหม่นะครับอย่างคนพวกนี้นะครับ นี่ Modern Human ก็มีนะมีเหมือนกันนะครับก็สามารถที่จะจัดทัพคนได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าก็จะไม่เยอะนะครับสัตว์ยักษ์ก็มีนี่ครับเจอด้วงยักษ์เข้าไปรับรองโหดแน่นอน มนุษย์โบราณก็มีครับผมมี Spartan Warrior นะครับประมาณว่าแบบนี้นั่นเองนะ Spartan Warrior สัตว์รบก็มีนะครับอย่างเช่นช้างศึกอะไรพวกนี้เป็นต้นนะข้างบนนี่ติดระเบิดด้วยนะครับ โง่แน่นอนที่สุด สัตว์เลื้อยคลานก็จะมีอย่างจำพวกอนาคอนดาแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถจัดได้ถึง7ทัพเลยนะ ก็จะนัวกันอยู่ตรงนี้แหละนะครับผม ประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจัดทัพกันมั่วมากนะครับ <laughs> เฮ้ยช้างมันยิงเลเซอร์แฮะ มันไม่ใช่ปืนใหญ่ธรรมดาแต่มันยิงเลเซอร์ครับผมเฮ้ยแรงว่ะแรง ไอ้ตรงนี้สปาร์ต้าก็สู้กับด้วงยักษ์นะครับตีกันนัวเนียนัวเนียอยู่ไม่รู้ใครจะแพ้ใครชนะอนาคอนดาดีก็กัดด้วงรู้สึกด้วงจะแข็งแกร่งมากนะครับผม เสือว่าไงเสือ อ้าวใครแพ้ใครชนะครับไม่รู้ดูกันต่อไป มาดูกันต่อไปครับ ด้วงกับเสือก็กล่าวเสือตายไปแล้วนะครับตอนนี้อนาคอนดากินเสืออยู่ครับ ช้างว่าไงช้างโดนอนาคอนดากินโถ่เอ้ย แต่ที่เหลือรอดมาก็จะเป็นช้างติดเลเซอร์นะครับ แล้วก็มี คนพวกนี้ คนยิงช้างเว้ย ดูกันครับ unit ที่แข็งแกร่งอันนี้ลองนัวๆเล่นดูนะปกติพี่แอมจะไม่นัวแบบนี้ เราก็จะจัดเป็นฝั่งๆนะครับ โอ้คนถือ ลูกดอกจะมาสู้อะไรกับช้างศึกได้นะครับผม ช้างศึกไม่ว่ามันช้างศึกติดเลเซอร์ด้วยเรียบร้อย ทัพช้างชนะไป มันก็เป็นสงครามที่เรียกได้ว่ามีการสูญเสียเกิดขึ้นมากมายนะครับแล้วนี่เป็นอะไร แข้งขาอ่อนแรงมือนี่สั่นเลยทีเดียว เลือดกระจายกันเลยครับผมสนามรบโอเคเดี๋ยวเราไปจัดทัพดีๆกันดีกว่าเนาะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมีไดโนเสาร์ด้วยนะไดโนเสาร์นี่ก็น่าเล่นนะครับมีอะไรบ้างคาโนทอรัส นี่เหรอคาโนทอรัส ที่เขาล่ำลือกันสไปโนซอร์ก็มีนะครับพวกนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราลองจัดทัพตัวตัวดีกว่า เอาสไปโนซอร์นี่แหละ ทีมหนึ่ง อีกทีมหนึ่งเป็นทีเร็ก มาดูกันว่าใครจะชนะครับ ฆ่ามันเพื่อน สู้มัน โอ้โห ทีเร็กทำไมโดนกัดอย่างนั้นล่ะ มันจะแพ้สไปโนซอรัสก็ต้องโดนเขาเปิดก่อนนี่แหละ ใครเปิดก่อนได้เปรียบอะไรประมาณนั้นนะ ทีเร็กพยายามกัดขาครับ แต่กัดไม่ได้ กัดแขนกัดแขนก็ได้ถ้ากัดขาไม่ได้ก็กัดแขน โอ้ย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 เหวี่ยงสไปโนซอรัสนะครับ ทีเร็กของเรา มันกัดแขนเขาแต่มันไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกเขากัดคอนายอะเพื่อน โอ้โห กัดคืนแล้ว พยายามจะกัดคอได้ ทีเร็กที่ตัวเตี้ยกว่านะครับ มีเกมที่ simulate ไดโนเสาร์มาสู้กันได้อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันครับ โอ้ทีเร็กแพ้อะไม่น่าเลยทีเร็กเรา โดนเขาเปิดก่อนนะครับ พอเปิดก่อนนี่ทีเร็กเสียเปรียบเลย นอกจากนั้นแล้วยังมีฝูงเวโลซิแรปเตอร์ด้วยนะครับ เอามาประมาณนี้แล้วกัน ลองเอามาสู้กับสไปโนซอรัสดูครับ เอาสไปโนซอรัสสักกี่ตัวดี2ตัว อ่ะทีเร็กจะไหวไหม โอ้ทีเร็กกระโดดเขากัดแล้วครับ นั่นแบ่งกันกัดเข้าไปเยี่ยม เอ้าโดนโยนครับผมเอาตกลงมาตายครับ ใครเห็นก็ว่าตายก็ตายเลยจริงๆ โอ้ทีเร็กเอ้ยไม่ใช่แรปเตอร์สู้ไม่ได้ครับ โดนกัดทีเดียวตายเลยนะแรปเตอร์เรา แรปเตอร์ตัวนี้สู้เว้ย อ่ะไล่กัดกันครับ <laughs> กระโดดเข้าไปกระโดดเข้ากัดสไปโนซอรัสมันเถื่อน โห ตายเลยเวโลซิแรปเตอร์เรา สู้ไม่ได้เลยอ่ะเวโลซิแรปเตอร์ครับคงจะปริมาณน้อยไป เดี๋ยวเราไปดู unit อื่นกันบ้างนะครับ Mutant Primate นะครับผมเป็นลิงกลายพันธุ์นั่นเอง มันเป็นยังไงทำไมถึงกลายพันธุ์ อันนี้คือ unit Knockout Artist Gorilla ครับ มี Wolverine Gorilla ด้วย เฮ้ย ไอ้นี่แจ๋ว มีเป็นวูเบอรีนมาเลยทีเดียว นอกจากนั้นยังมี Thor Hammer ครับผม ไม่ใช่ทอ มันเขียนว่า Gore Hammer Gorilla Hammer นั่นเอง เท่ดีเท่ดีเอ้ยชุดเท่ดีเว้ย แล้วก็มี Goro the Giant นะครับ ก็คือเป็นกอริลลายักษ์อย่างนั้นเหรอ โห มีบาดแผลตามตัวด้วยครับ หน้าตาก็ดูโหดร้ายอยู่ เฮ้ย น่าจะโหด น่าจะโหดปะทะกับฝั่งมนุษย์โบราณดีกว่านะครับ นี่เอานักธนูออกมาอาชี the Archer นะครับ ดูดิจะเป็นยังไง อยู่ใกล้ๆหน่อยแล้วกัน เอามาสัก30คนก่อน แล้วก็มีสปาร์ต้าอยู่ข้างหน้าครับ ยืนอยู่ข้างหน้าเลย คอยตั้งรับไว้ โรมานัสครับผม นี่ไง หอกยาวโรมนะครับ เอาหอกยาวโรมมาด้วย ข้างหน้าครับ ทัพหน้าของเราเป็นทิวโทนิก นักดาบอัศวินในยุคกลางนั่นเองนะครับ นี่เป็นยุคกลางของยุโรปนะครับ เกราะจะประมาณนี้ โอเค มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ จะสู้กับกอแฮมเมอร์ได้หรือเปล่า โอ้กอแฮมเมอร์มันขว้างค้อนเอ้ย ขว้างค้อนได้ด้วย ดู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 มันขว้างแล้วมันดึงกลับเฮ้ยเท่ว่ะ โหแต่นักธนู OP นักธนู OP มากเก่งเวอร์ครับทางฝั่งลิงกลายพันธุ์นี้แพ้หมดเลย เดี๋ยวจัดนักธนูมาสัก30ตัวดีกว่าครับดูว่านักธนูมันจะเก่งแค่ไหนไม่30ตัวหรอกเอาสัก60ตัวเลย ลองดูปะทะกับ เอาทอมาดีกว่าทอ เอาทอมาทอเคลี้ยงค้อนได้ครับประมาณนี้ครับ ทอขว้างค้อนไปครับผมโอ้ทอขว้างค้อนโหด แต่นักธนูเราก็ยิงโหดเหมือนกัน ทอขว้างค้อนรัวเลยอ่ะ อ๋อถ้าไม่มีทำระยะประชิดให้ทอริล่ากอริล่ามันจะไอ้นี่นะ กอแฮมเมอร์มันจะทำการเคลี้ยงตลอดนะครับเพราะฉะนั้นทางฝั่งคนเนี่ยต้องมีใครสักคนหนึ่งไปกวนนั่นเอง เอากองโล่โรมันไปคอยกันลิงไว้ ไม่ให้กอแฮมเมอร์มันเคลี้ยงค้อนง่ายๆ โอ้โหไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันก็ยังเคลี้ยงได้อยู่ดีแต่มันก็ยังพอถ่วงเวลาได้นะกอแฮมเมอร์มันก็ตายไปเยอะนะครับ ไอ้ที่ไม่ตายก็เยอะเหมือนกัน นี่ไง พอมีทับหน้าให้นี่ นักธนูนี่ OP มาก พี่อาว่าคนเนี่ยทับคนเนี่ยมันเก่งสุดละเถื่อนดี มาดูสัตว์ยักษ์กันบ้างดีกว่านะครับพี่อาร์มเห็นว่ามันมีไททาโนโบอาด้วยนะ งูยักษ์ขนาดใหญ่นะครับเมื่อเทียบกับอนาคอนดาแล้วอนาคอนดานี่เล็กไปเลย นี่อนาคอนดานี่ก็ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะเจอไททาโนโบอาเข้าไปนี่อย่างกับไส้เดือนครับ มาเจอกับมาซิโมซอรัสเล็กนะครับ นี่นะ จระเข้ยักษ์ปะทะงูยักษ์ ผลมันจะเป็นยังไง โอ้โห งูยักษ์กระโจนเข้าไปกัดก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเข้าข่ายว่าใครกัดก่อนชนะหรือเปล่า ต้องมาดูกันนะเพราะตอนนี้งูก็กัดจระเข้จระเข้ก็กัดงูนะครับ อยู่ที่ว่าใครเลือดเยอะกว่ากันละมั้งเนี่ยแต่งูเราจะเลือดเยอะกว่าหรองูไม่น่าจะเลือดเยอะกว่านะครับ โอ้แต่งูตายไป2ตัวแล้วจระเข้ยักษ์ยังไม่ตายเลย เอาตายไปตัวนึงแล้วครับจระเข้ยักษ์ เฮ้ยงูก็สู้ได้งูก็สู้ได้นี่ไงตัวที่2ก็ตายแล้ว สูสีกันอยู่แหละแต่ว่า เหมือนจระเข้จะเถื่อนกว่าหน่อยๆ โอ้ จระเข้ชนะครับ เอานี้ดีกว่าพี่อาร์มดูละเดี๋ยวพี่อาร์มจะปล่อยจระเข้มาสัก3ตัวอีกฝั่งหนึ่งเป็นคนเอาใครดี นี่แล้วกัน พี่ล่มของเรา ให้ นี่คือการเอาชีวิตรอดจากอสูรยักษ์จระเข้นี่คือการเอาชีวิตรอดนะครับจากจระเข้ยักษ์นั่นเองครับเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ล่มของเรานี้ จะสามารถเอาชีวิตรอดจากจระเข้ได้หรือไม่นะครับผม เอาละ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 หนีหนีคนหนี <laughs> กระเจิง <laughs> กระเจิงเลยเอาจระเข้จระเข้ไล่กัดคน เอาหนีกันเข้าไปหนีเข้าไปอ่ะไอ้นี่โดนเหวี่ยงมาเป็นตัวการ์ตูนเลยเอาตายครับผม เอาจระเข้อยู่ไหนหมดอยู่นู่นอยู่นู่นจระเข้ไปไล่กัดพวกนั้นอยู่ เหลือพวกนั้นยืนอยู่นู้นจระเข้ไปไล่ละจระเข้ยักษ์ไปไล่ละโมซิซาซอรัสนะครับ งับเข้าให้กระเสือกกระสนดิ้นรนทุรนทุรายไตพิการอาหารไม่ย่อยท้องอืดจุกเสียดแน่นเฟ้อ เอาตกโลกนะตกโลกนะอ๋อมันตกโลกไม่ได้ โอเคครับไอ้พวกนั้นยืนอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจระเข้กัดไอ้พวกนี้เสร็จมันก็คงไปหาพวกนั้นนี่ไงมาละ <laughs> เจอไอ้เข้ยักษ์เข้าไปครับโอ้โหเอาชีวิตรอดจากจระเข้ยักษ์นะ คนทำอะไรไม่ได้นอกจาก วิ่งหนีเอาชีวิตรอดไม่ไหวครับคนเราเรียบร้อย เอาละครับและนี่คือเกม Animal Revolt Battle Simulator นะครับที่พี่แอม CatZGamer นำเล่นให้ดูในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้านะเรามาทำการ Simulator การต่อสู้ระหว่างสัตว์พวกนี้อีกนะครับผมแต่วันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม